โยโยโย่ แหมมาเร็วกว่ากำหนด คลิป2เรา อันนี้คนเขาก็ บอกมาเหมือนกัน ว่าโหดนะครับบอกมาจาก PlayDN Board นะครับ เขาบอกว่ากรีนทั้งตัวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน เป็น Physician นะครับ อ๋อผีทั้งตัวจริง9 9 9 8 ออฟค่อนข้างจะตรงแล้วด้วยนะ จะมีอันเนี้ยที่ไม่ตรง จะได้ HP 68 แค่ตรงแล้วนะครับ บวก 11 <laughs> หายากนะครับสำหรับคนที่บวกของ ม่วงเป็น 11 12 อะไรเกิน 10 เนี่ย เพราะว่ามันเสียตังค์เยอะในการบวก ไอ้ค่าบวกไม่เท่าไหร่ แต่ว่า พอมันลดไปเหลือ 6 แล้วเนี่ย <laughs> จะต้องแบบใช้ความพยายามใหม่ในการตีให้มันได้10อีกนะ2ชิ้น อันนี้ออฟผิดไปนิดนึง อันนี้ออฟแจ่มละ อ๋อ ยังไม่แจ่ม อันนี้ได้ไฟ ถ้าได้เป็นไอนี่จะแจ่มทั้ง2อันเลย แต่เดี๋ยวเขาคงรีใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็ยังแพงอยู่ นะหินออฟ ของแดงนะครับ ดูจากการใส่แล้วเนี่ย ชัวร์ว่าเป็นสาย stat แน่นอน อันนี้ไม่ใช่สาย final นะฮะ น่าจะเป็นสาย stat คือถ้าโดยรวมๆจาก ชุดแล้วก็ ประดับแล้วเนี่ย น่าจะมี เลือดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 15,000ขึ้นน่ะไอ้150,000ขึ้นโทษที น่าจะ150,000ขึ้น แล้วก็M Attack เนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก หมื่น หมื่นหน่อยๆ 11,000ประมาณนี้นะ หมื่น 11,000ไปเชื่อเราลองไปดู ซีลกัน นะครับ นี่ก็เพิ่ม คี เพิ่มคี ถูกต้องครับถ้าเล่นสาย พวก M เนี่ย เพราะว่า มันไม่มี stat อันไหนเลยที่จะไปเพิ่มค่าคีให้นอกจากค่า AGI เพราะนั้นเขาต้องไปเพิ่มค่าคีให้มันเยอะหน่อย ยิ่งคียิ่งแรงครับ อาชีพพวก M Attack นะฮะ คี เกือบหมด ข้างล่างก็น่าจะเป็นคี สังเกตว่าจะไม่มี final เลย เห็นไหมฮะ ไม่มีเพจ final เลยนะฮะ มีแต่คีรวมก็ 8,000 กว่าละ ตรงนี้ 20% คีน่าจะตันหรือไม่ก็เกือบตัน แต่ผมว่าน่าจะตัน เนี่ยตรงนี้ได้คีอีก 1,500 นะครับ อันนี้ไม่ได้เอาพอร์ตเป็นคีนะ อันนี้เขาตั้งใจจะเอาสายไออยู่แล้ว โหดครับ ถึงแม้จะไม่ได้โหดเท่าพวกสาย final เพราะว่าพวกสาย final เนี่ยมันจะซื้อหาพวกเพจแพง แต่อันนี้ก็คือก็แพงเหมือนกัน เพราะว่าของกรีนเนี่ยมันเพิ่ง จะออกมาไม่เยอะ แต่เดี๋ยวจากสัปดาห์นี้ไปเนี่ยจะออกมาเยอะละ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีโหมดซ้อมละ หลายๆคนก็น่าจะได้ไปซ้อมกับที่นอกเยอะขึ้นอะไรนี้นะฮะ บัตรได้เสียน้อยลง นะครับ กรีนหมด ประดับ เซต3ชิ้นของแดง stat ชัวร์ๆนะครับ นี่สำหรับคนอื่นที่อยากเล่นสาย stat ก็ดูอันนี้ตัวอย่างนะฮะ อันนี้ก็เป็นสาย stat นะครับ โอเค วันนี้เราจบการรายงานแค่นี้ก่อน เดี๋ยวหลังมาใหม่นะใครเจอของโหดๆเถื่อนๆ เพียมมา เดี๋ยวจะตามไปดูให้ แต่ต้องให้มันเถื่อนจริงๆนะ บางคนก็ ธรรมดาครับ ก็คืออยู่ในโหมดธรรมดา จริงๆก็มันมีพระอีกคนหนึ่งที่เขาแนะนำมาว่าจะไปดูอยู่เหมือนกัน นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ ไปก่อนละ สวัสดีครับ